สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อันนี้ก็บรรยากาศที่บ่อดินครับผม นะครับ ของนายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ ตอนนี้เสี่ยอาร์มนะครับบ้าวเอ็มลอย และก็ไส้กิบนะครับ สร้างสรรค์เมนูนะครับ ตอนนี้กำลังหนึ่งเขา ได้แล้วนะครับ เป็น อาหารพื้นบ้านนะครับ
อากาศดี
ต้มสมปลานิ่นนะครับ นี่นะครับต้มสมปลานิ่นนะครับ นี่นะครับ
ขอขอหน้าที่หลวงพ่อด้วยครับ
นี่เป็นปาร์ตี้นิดๆน้อยๆนะครับ
ที่พี่น้องเคารพนับถือ ดลบันดาลให้สมความตั้งใจครับร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณที่หลายครับงานเบิกฟ้าสำโรงนะครับพี่น้องทางอำเภอสำโรงและกับผู้มีเกียรติทุกท่าน
น้ำขวดก็เย็นไหมวะ
พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องทางอุบลราชธานีครับ
บรรยากาศหนาวนะครับ
เลยกลับขอบพระคุณที่หลายที่ให้มนต์แคนมาเยี่ยมยาม
บรรยากาศหนาวมากนะครับ
ขอบพระคุณท่าน
เย็นจอย
อำเภอสำโรงครับ
ไอ้กันเนี้ยไปมองไงเย็น
ตอนนี้ประมาณ 12 องศานะครับ
อำเภอสำโรงพร้อมนะครับมาหุ้นส่วน
มีหมองเดียวที่ไว้ขวดน้ำได้
บรรยากาศบ่อดินนะครับ ตอนนี้
ร้านโส
เย็นเด้อเพราะว่าแอร์มันอยู่ทางมา
นะครับเสี่ยอาร์ตกับเสี่ยอาร์มนะครับปรึกษากันนะครับ
วรรณ
เออ
โส วรธาพานิช
บอกกันเรื่องความหนาวนะครับ
ขอไปหลายผมอ่านผิด
นี่นะครับ
ครับขอ
นะครับไอ้
อยู่หันห้องผ่าครับดิ
โปรดเลยครับผู้ประสานงานครับพี่น้องเรียน
นะครับเห็นว่าครับ ห่มผ้าครับนะครับเบิ่งนะครับ
ครับ
แม่นบ่ปานไหนว่า
โอ้นะครับ
โดนได้มายามกันอยากฟังเพลงใดเ
เพื่อนครับ
เปิดกระจกครับ
ขียนไปในใจครับ
อีหลีเปิดกระจกเย็นกว่า
เขียนจดหมายมาก็บอกกันได้
แม่น
มาผู้สาวผู้
ที่ใด คอมหนวดกูนี่บ่เป็นได
ขอพรหลวงพ่อแล้ว
ฝากยางนะครับ ฝากยางนี่ครับนะครับ นะครับ
ขอให้สมความตั้งใจครับ
กะเห็นต้องกินแล้วหมดนะครับ
โดยเฉพาะ
ตอนนี้กะหนึ่งเขานะครับพอดี กะเขามาตั้งหนึ่งนะครับ ก็บ่คิดว่าจะได้เรียนงานต่อนะครับในหนามาบอกว่ามีงานถ้อยอีกนะครับก็เลยได้อยู่นะครับ แต่ว่าท่านสิได้เมียบ้านแล้วนะครับหนาว
ย้อนความจน
ผมกับน้ำท่านอาบอยู่นะครับ
ที่เขากระเด็นจากบ้านนา คิดฮอดสับใดก็ตั้งใจ ลา
ใส่ได้โดนอยู่อันนี้มันห่างว่าเว้ยเป็นปีนี่แต่ว่านี่มันห่างย้อนว่าเล่าอ่ะ
ขอไปรวยเอาดาบดาบ จึงกลับมาล้างแค้น
เว้ยรถไถมันกระแทก
ความจน
น้ำเป่าของเอาไปขาบแบตเลย
เครื่องเสียงนะครับ
บ้านเฮา
บ่เบิด
มีแต่นาปลูกข้าวแต่บ่มีนาปลูกเงิน
บ่ต้องสตาร์ทแบตดีบ่ต้องสตาร์ท
หมดพอดีวะละเรียกเบียร์สร้างวะ โอ้ตีเบียร์สร้างหมดไป ตี
แต่ก็ต้องเดินทางไกล ไปเอากินสิ่ง มาทำตะกรุดผู้การ
ไหนเป็นอะไรไหนเป็น
หลังจากบ้านไปจุดหมายคือได้
ภาษาจีนปะ
กลับมา
3,000 วัตต์เลย
โอ้โห ดอกว่า บนเส้นทางข้างหน้ามันสิต้องเจอสิ่งใด
ก็เป็นความสนุกนะครับอยู่บ่อดินนะครับ ก็ได้ออกบ้านนะครับได้ปลดปล่อยเนี่ยนะครับ <laughs> อยู่บ้านก็ว่าค่อยได้เฮฮาแบบนี้นะครับ กลับมาบ้านก็ ปุ๊บปั๊บก็จอดรถปุ๊บก็เข้าบ้านนะครับ อยู่บ่อดินก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หาได้นะครับจาก ข้างนอกนะครับ นี่ก็รถจอดมานะครับอันนี้ก็ถุงเงินนะครับ อันนั้นก็ถุงทองนะครับอันนั้นก็รถเสียเอนะครับ มาครบทีมนะครับตอนนี้ฐานน้องไม้นะครับน้องไม้กำลังประกอบอยู่นะครับ น้องไม้กำลังประกอบนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับติดตามช่องนายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองเลยนะครับผม ช่องน้อยๆครับ แค่เต็มไปด้วยความสุขนะครับ ที่หาได้นะครับตามท้องให้ทองหน้านะครับ นี่ก็ บรรยากาศหนาวหนาวเย็นนะครับบรรยากาศหนาวเย็นเลยนะครับ ผมหนาวสักกระดักๆอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เครื่องเสียงนี่ก็เป็นของเสียอามนะครับเสียอามจัดมานะครับ บ่แพงนะครับพ่อได้ฟังนะครับ10,000 กว่าบาทนะครับเสียอามจัดมานะครับ นี่นะครับพ่อได้ฟังอยู่บ่อดินนะครับ เสียอาร์ตนะครับเสียอาร์ตมาสงกรานต์ที่จัดเครื่องเสียงกันนะครับ อันนี้มือลิ้นครับมือลิ้นยาโซ่ยาโซ่ยี่ห้อยาโซ่ยี่ห้อ เอาบังยี่ห้อนะบังยี่ห้อนะ บังยี่ห้อไว้บังยี่ห้อไว้ เฮ้ยอ้วนเนี่ยพูดคิ้วพูดเองรอพูดได้นี่ รอพูดได้นี่ รอไผ่ เอาหลายหลายเอาหลายเต็มแก้วเลย โอ้ยเอาหน่อยหลายญาติเลยเมียน่ะนะเมียว่าป่าดอกเขาป่าแล้ว เขาว่าป่าดอกนะครับ นี่ อันนี้พี่ไส้ใหญ่มูนะครับพี่ไส้ใหญ่มูครับเบิ้งโหลดพี่ไส้ใหญ่มูครับ <laughs> ญาติเมียครับญาติเมียหลายๆครับ ญาติเมียครับญาติเมีย กิบมึงเอาทางไหนใส่เหรอกิบ คือบ่เปลี่ยนถุงออก
เพลงไหนของคนแค่
เอาทางขาวตัวใส่
หรือความ
โอ้ยมาอ่อนซ้อนแท้นอมาเลย
ขอให้รวยสมใจครับ
<laughs> เอาทางขาวเลย เอาทางขาวไหมล่ะ
ผมไม่เห็นครับ
เออ นั่นละ เสียดออกมาเลย แม่ม
ไปใจยันสีสีรอนละแม่อย่ามาบอกไว้
<laughs> โอ้เจ้าก็ว่าขักวงเนี้ยเนาะถออาร์ต <laughs>
ร้องขาดแล้ว
สองข้ามแล้ว แรงและเศร้าแล้ว นะครับนี่ก็เป็น อันนี้ก็เชฟอีกผู้หนึ่งนะครับเชฟ อันนี้ทีมเชฟนะครับ นี่คือทีมเชฟนะครับ
ถือไฟครับผู้เรียนครับ
ทีมเชฟครับทีมเชฟ ป้าคือได้พระองค์ไงแต่ว่า พระได้ไหม
ไม่ไฟสว่างแน่นอน
พระสว่าง พระสว่างครับโอ้พระสว่าง <laughs> จากวัดเทนี่
มันเบิด
เอาเพลงฝรั่งมาใส่อีก โอ้ยมนแค้นแม่ เออ มาได้ใส่มาเนี่ยมาอย่างไหน
แค่แปะซื้อดอก
บอกมาอย่างไหนคือเป็นสัน
อยู่ในโทรศัพท์
โอ้มันซ่อนกัน เพลงนี้แล้วอย่าปล่อยเลยมักแห้งอย่าเปลี่ยนนะอย่าเปลี่ยนมักแห้งเพลงเนี่ย ยอมรับสาว่าหักไอ้บ่ดินนี่ นะนะ <laughs> เมียหยังนี่คือแดงยังเครื่องสินี่
ถุงสีแดง
โอ้
ถุงเพชรป่าไหม
ขอบคุณครับ ยอมรับ สารภาพแล้ว ครับ โยด้วยกัน
กา นอนหัวรถนะครับนอนหัวรถไฟนอนหัวรถมันนะครับชีวิตบ่อดินนะครับ กา นอนหัวรถไฟนอนหัวรถมันนะครับย่ามเช้ามากกะทำธุระส่วนตัวนะครับให้เรียบร้อยนะครับ กะพร้อมแล่นดินประมาณ8 โมงกว่าถึง9 โมงนะครับ หาแบบนี้บ่ได้นะครับ ถ้าบ่มีชีวิตแบบนี้กะ หาแบบนี้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องมาสัมผัสอากาศนะครับ เทิงหนาวนะครับเทิงหนาวกินข้าวตากหมอกนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ อ่ะนะครับก็ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามช่องนายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองน้ำเด้อครับนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์นะครับกดติดตามน้ำเด้อนะครับ ไว้เจอกันนะคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม